สวัสดีครับ ผมนายเจริญหนูทอง หมู่ห้าตำบลนาหริง อำเภอนบพิตำ จุดเรียนรู้ จุดเรียนรู้การเพาะพันธุ์ กล้าไม้ การ ทำ เสียบยอดมังคุด เสียบยอดทุเรียน ชำ ชำ ชำกล้าไม้ทุกสิ่งใช่ กวารัง กิมจูผงโปสือ และมะนาว แล้วก็ มะนาว แล้วก็ การติดตา ติดตาทุเรียนติดตาเกียมยูเกียมเกียมยูอันเขาทำแบบ แบบ เสียบยอด เสียบยอดแล้วก็ปาไป ลงดินแล้วก็เอามา เอาเออพลอก็เรียกว่าพลอแล้วก็เอามาตั้งขาย ตั้งขายและบางคนก็แจกจ่ายให้เขา ครับผม ต้นสำเร็จนี่เอ่อ เกียมยูไอ้นี่ประมาณ ปีกว่า ลงดิน ลงดินแล้วก็เอามาใส่ ลงดินแล้วก็ติดตา ติดตา พอติดตาแล้วก็ พอประมาณ สอง สองนิ้ว แล้วก็รอ แล้วเอามาใส่ ใส่ ถุงแล้วก็ใส่กระถางก็ได้ใส่ก็เออใส่ ใส่ในเข่งก็ได้ แล้วก็พาไปปลูกเพราะพอเราปลอพับอันนี้รากมันจะ เดินเร็ว รอบทุกต้นอันนี้ จนกระทั่งว่ารากเดินสักนิดหนึ่งแล้วก็ เอามาไปปลูก
ครับ
อันนี้เรียนสำหรับซ่อมหรือว่าปลูก ตั้งแปลงก็ได้ ต่อไป ผงเปาสือ ฝรั่งไส้แดง ฝรั่งไส้แดง แล้วก็ไปดูที่นู่นไหม ไปดูวิธีทำ
ครับ
อ่าไปเลย วิธีทำ เอามาเลยครับมาวิธีทำ เนี่ย ครับ นี่ตัดมาแล้ว ชำมา ตัดมาแล้ว ตัดมาแล้วเราก็ผสมปุ๋ยผสมใส่ปุ๋ย คลุกเคล้ากันทั้งปุ๋ยทั้ง ขี้พด ไอ้นี่เก็บดำเก็บดำ เก็บดำแล้วก็ ดิน แล้วก็ เตรียมถุง แล้วก็ตัด เราจะปิดใบ ปิดนิดมันจะคายน้ำแล้วก็อายุแบบนี้ เอออยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ พออยู่แบบนี้ปั๊บแล้วเราดินดินกับปุ๋ยเราเตรียมไว้แล้ว เก็บที่ไม่เผาปนกันเลย
ครับ
แล้วก็
อืมปลูกนะครับแล้วก็ใส่ดินเข้าไป
ใส่ดินนะพยายามพยายาม ให้มันแน่น ข้างๆเราเราเวลาเวลาสวยเวลาเราเราเรามืออันนะต้องพยายามข้างๆให้มันให้มัน แน่นรากมันจะจับ
อืม
เราไม่ต้องไป ไปมัดไปเลย ได้แล้วต้นหนึ่งครับ
ได้แล้วหนึ่งต้นนะครับ
ต้น